อ่ะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ แอล สี่เจ็ด อันนี้นะครับ เอ็ม ยู หกสอง นี่นะครับ ฝากบอก เอฟ ซี ที่ไถอยู่ที่ราบนะครับ นี่นะครับ อันนี้นี่ไถแต่บนเขา ที่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับกำลังกำลังหน้าไถ อันนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไถเนี่ย พื้นที่นี้นี่นี่ไปหมดนู่นเลยนะครับ พอดีมาไถแล้ว พอดีเจ้าของไร่เขาจะมาหว่านหญ้าลูซี่ให้วัว อันนี้นะครับ ก็สนุกอยู่นะครับ อ่าอันนี้อยากฝากบอก เอฟ ซี ที่ไถแบบที่ราบๆเนี่ย อยากได้ให้มาไถเนี่ยข้างบนเนี่ย ข้างบนนี่นะครับ ใช้แต่โซโลอย่างเดียวนะครับ โซโลสามอ่านี่นะครับกะว่าขึ้นไปไถถึงบนต้นยูคานะครับ แต่รถเออถอยไม่ขึ้นนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็พื้นที่ก็ไม่รู้กี่องศาก็ไม่รู้ พื้นที่ก็อย่างนี้นะครับ ไถเนี่ยแปลงนี้ นี่หมด หมดตรงตรงที่มือผมเนี่ย ตรงต้นตาลเนี่ย ต้นตาลต้นต้นนู้นแหละครับ ไถพื้นที่อย่างนี้สามคัน ไม่รู้ว่าวันนี้นี่เสร็จหรือเปล่าพื้นที่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ พื้นที่